แต่มันกลับขั้วกันอ่ะพอมาที่นี่ผมไม่ให้กินเยอะ กินเค็มนี่ทำให้ไตเสื่อมนี่ผมเคยเชื่อมาก่อนเดี๋ยวนี้ผมเลิกเชื่อต่อไปเพราะมันไม่เกี่ยวกันเลย เราสังเกตมาแต่ผู้ป่วยมาประมาณเกือบ10,000 คนเนี่ยไตประมาณเกือบ 20,000 ลูกที่มาดูมันเหมือนกันทุกรายเลยว่าใครก็ตามที่มีไขมันเป็นในพุงเยอะไตจะหดจุดจูไปที่สุดแล้วสุดท้ายไตก็เดี้ยง คนที่มีมันเป็นในพุงเยอะแล้วไตสวยไม่มีแม้แต่รายเดียวไม่มีเลยเดี้ยงทุกราย ไตก็เจ๊งหมด ยิ่งไตเถ้าแก่โอ้โห ดูไตเถ้าแก่มัน ดูไตเถ้าแก่ เอ๊ะของหลวงพ่อเท่าไหร่ยังไม่ได้วัดเลยขอวัดก่อนหลวงพ่อได้เกรดเท่าไหร่ขอวัด ได้เกรดเท่าไหร่วัดหน่อยวัด 9.6 9.6 ก็ตกเกรดไปหน่อย 9.6 เนาะ ข้างขวานะ ข้างขวา ลูกนี้ยาวกว่าข้างนี้ลูกนี้ข้างขวาลูกนี้9 9 นิดนิด นะ เกรดดีเขาเรียกตกเกรดไม่ใช่ว่าดีนะไม่ใช่ดีนะ ของข้างขวาก็ได้9หน่อยๆ อ้าวหลวงพ่อสอบตกทั้งคู่เลย ไตมันไม่ผ่านเกณฑ์อะขาดไปหน่อย ถ้าจะผ่านเกณฑ์คือต้องไปเกรด C จะ up ให้ดูจะ up ไม่ up อัพเกรดไหม up เนาะ ตั้งใจนะ จะทำหลวงพ่อให้เป็นเกรด C ให้ดูแต่ต้องให้เวลาผมและหลวงพ่อต้องซื่อสัตย์ต่อผม เพราะผมค้นพบวิธีอัปเกรดไตเป็นครั้งแรกของโลก ทำไง ไตที่มันหดแล้วจุดอยู่แล้วฝ่อแล้วเนี่ยทำให้มันยืดออกได้เราทำสำเร็จแล้ว ท่านอยากรู้ความจริงไหม จะไขให้ท่านฟังณบัดนี้